มาจะสอนคนปลูกผักเบื้องต้นนี่จากคนที่เคยได้ยิน อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็ไปไลค์เพจของ Mua Mark ด้วย แล้วก็ไปไลค์เพจจำหน่ายผักสลัดของ Mua Mark N'Mark Farm ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มิสเตอร์ Mua Mark จะพาทุกคนนะครับ มาเยือนนะครับ ครัวเรือนของ Mua Mark นะครับ ซึ่งอยู่ในระหว่างการสร้างนะครับ และตอนนี้เนี่ย Mua Mark เนี่ยก็ทำความฝันหนึ่งในอันหนึ่งที่สำเร็จแล้วนะครับ นั่นก็คือโรงผักกอไก่นะครับ นี่กุ๊กกุ๊กนะครับโรงผักกอไก่ของ Mua Mark ซึ่งโรงผักกอไก่ของ Mua Mark มีความคิดง่ายๆครับ สั้นๆเลยครับ นี่สโลแกนของเราครับสโลแกนนะครับ นี่น้องแมวผู้เฝ้าที่นี่นะครับ อันนี้คือสโลแกนของ Mua Mark ครับคือผักสลัดส่งตรงจากฟาร์ม Mua Mark ดูแลเองนะครับ เป็นการปลูกผักหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยเขาปลูกผักเพื่อรักแม่ไม่ อันนี้ผมปลูกผักเพื่อรักเธอนะฮะเพราะว่าโดนเมียสั่งมานะครับผมว่าต้องทำแล้วนะฮะเพราะชีวิตเราต้องการความสงบเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูในโรงผักกอไก่ของเรานะครับว่าด้านในอะ set up ไปถึงตรงไหนแล้วนะครับ มีการปลูกตัว prototype หรือทดลองไปแล้วด้วยนะครับไปดูกันเด็กปรุงเว้ยไม่มีไม่ครับ
อาจารย์เดี๋ยวจะสอนปลูกผักด้วย
อ๋อลืมไป วันนี้ Mua Mark จะสอนคนปลูกผักเบื้องต้นนี่จากคนที่เคยได้ยินคำโบราณที่เขากล่าวว่าอะไรนะปลูกผักไม่ได้อะไรนะมือร้อนไม่เกี่ยวครับผมคือปลูกผักไม่เป็น
อัน นี้ปลูกผักบนดินหรือบนน้ำ
อันนี้เราปลูกผักบนน้ำครับบนดินปลูกไม่ได้นะครับ เพราะว่าในแต่ละที่นะครับลองดูพื้นที่ง่ายๆครับ แต่ละดินแต่ละที่มันปลูกได้ไม่เหมือนกันนะดังนั้นของเราเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเราจะใช้วิธีการคือปลูกผักบนน้ำแบบแนวสมัยใหม่นะครับเพราะถ้าปลูกผักบนดินในที่ดินของ Mua Mark คงไม่ไหวนะครับ น้ำมาปุ๊บคงไปหมดเลยนะครับเอาละครับทีนี้เราไปดูโรงผักกอไก่ของเราดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างครับใน
ทำไมถึงเรียกกอไก่
อ๋อเราเรียกกอไก่เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะหัวไก่ครับผมอย่างนี้ ลมเนี่ยมันจะเข้าได้ครับผม ในขณะเดียวกันเนี่ยฝนเนี่ยเวลาตกเนี่ยมันก็จะไหลออกมาแบบนี้ครับเป็นการลดแรงกระแทกนะครับผมนี่โคตรมีหลักการนะ กูเพิ่งเรียนมาโอเคไป เชื่อกูเรียนมานะครับ หลังคาโรงเรือนนี้นะครับ ได้รับการดูแลจากคุณวรชัยแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยเอาไม่ออกด้วย ดูมันนะครับเนี่ยมันการันตีไว้เรียบร้อยแล้วนี่ผู้สร้างครับติดต่อได้นะผมราคากันเองแต่ผ่านมั่วมานะครับ ขอฟันกำไรทีนึง <laughs> เอาโอเคครับ ไปดูในโรงเรือนกัน ไป ภายในโรงเรือนนะครับ นี่เราใช้วิธีการคือโรงเรือนนี้เป็นโรงเรือนสร้างเองนะครับ จากคุณวรชัยนะครับ ซึ่งคุณวรชัยทำการติดตั้งโรงเรือนตามสไตล์ที่ Mua Mark เนี่ยกำกับไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อมาอย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ภายในโรงเรือนของเรานะครับ มาดูกันก่อนเลยอันดับแรกมีอะไรดี นี่มาดูกอไก่ก่อนนะหลายๆคนงงกอไก่คืออะไรวะนี่ครับคือโรงเรือนกอไก่นะครับ จะเป็นหลังคาที่เป็นลักษณะแบบนี้เพื่อให้ลมนะครับ มันสามารถเข้าได้นะครับ เหมาะกับการปลูกผัก ถ้าไปทำโรงเรือนแบบปิดตายครับ ผมผักตายฮาเพราะพวกมาร์กก็เคยทำพลาดมาแล้วนั่นเองครับเอาละครับทีนี้เรามาดู detail กันดีกว่า
การปลูกมีกี่แบบคะ
การปลูกเนี่ยมีหลายแบบ อันนี้คือแบบน้ำนิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำนิ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะคือมันจะอยู่นิ่งๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ไปไหน น้ำจะคออยู่อย่างนี้ทำให้เขาดูดน้ำไปเรื่อยๆแต่อีกแบบหนึ่งแบบรางครับผมนี่นิยมใช้กันมากนะครับสำหรับหมู่คนขี้เกียจทำจำนวนเยอะๆนะครับมานั่งเปลี่ยนน้ำแบบนี้ตายพอดีครับผมเราจะใช้ระบบในการวางรางนะครับสองฟากนะครับก็คือใช้ลักษณะของการดูดน้ำขึ้นมาผ่านตัววงจรไฟฟ้านะครับแบบนี้คือใช้ได้ผักเนี่ยก็จะน้ำไหลนะครับขึ้นมาสูบขึ้นมานะครับปล่อยลงรางตามท่อนะครับลงไปเรื่อยๆนะครับตกไปในท่อเดียวกันนะครับพอปลูกผักเสร็จปุ๊บผักพวกนี้ก็จะผ่านน้ำนะครับแล้วก็รับ ตัวของวิตามินที่ต้องการเข้าไปด้วยนะธาตุที่ต้องการนะครับผมหรือปุ๋ยของเขานั่นเองนะครับซึ่งเขาก็จะโตบึ้มบั่มนะครับ และสำคัญที่ขายไม่ได้ครับอันนี้เลย ฮาตาลินี่ไม่ได้ค่าโฆษณาครับผมแต่ว่าลมนะครับบางทีมันจะไม่โกรกดังนั้นเนี่ยผักพวกนี้มันต้องการลมนะครับเราจึงต้องเปิดพัดลมเนี่ยเป่ามันให้มันแบบสวัยสวัยเอาละครับทีนี้เรามาดู
แบ่งมีกี่โซนมีกี่โซน
ตอนนี้เอาคำถามนี้ดีนะฮะมีกี่โซนคำตอบก็คือมีหลายโซนถ้าตอบอย่างนี้จริงๆก็คือคุณก็ไม่รู้นะครับอันดับแรกครับมีโซนแรกเลยคือเพาะเมล็ดครับผมอันนี้เป็นจุดที่ง่ายที่สุดก็คือว่าเรามีฟองน้ำบากไว้เป็นสามเหลี่ยมเป็นกากบาทแล้วก็ยัดเมล็ดลงไปนะครับแล้วก็วางลอยน้ำไว้มันก็จะโตขึ้นมาทีนี้พอโตขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
อธิบายเลย
พอเริ่มจะมีรากนะครับเนี่ยเราให้ดูนี่ นะครับมันโตขึ้นมาแบบนี้นะครับเนี่ยเม็ดก็โตขึ้นมานะครับเนี่ยเห็นดำๆนี่ไม่ใช่หนอนไม่ใช่อะไรนะครับมันเป็นเมล็ดนะครับเปลือกมันนั่นเองนะครับเนี่ยโตขึ้นมาปุ๊บพอมันเริ่มมีรากอย่างนี้ เห็นไหมครับพอเริ่มมีรากอย่างนี้แสดงว่าน้องเนี่ยพร้อมจะไปที่อื่นแล้วนะครับไม่ใช่ออกไปจากที่นี่นะฮะแต่หมายถึงว่าพร้อมจะไปปลูกใน ถาดถัดไปนะครับซึ่งใช้เวลาประมาณ7วันหรือ1อาทิตย์ เขาก็จะมาเป็นรางอนุบาล2เอ้ยไม่ใช่อนุบาล1พูดผิดข้ามชั้นไม่ได้ลืมไปเขาไม่มีสิทธิพิเศษ อันนี้ก็คือตัวอย่างครับของการที่เพิ่งปลูกมาเลย นี่น้องตัวเล็กนิดเดียวนะครับผมแต่เวลาพอปลูกไปเรื่อยๆน้องก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับรากจะเริ่มยาวขึ้นนะครับ เวลาจะต้องระวังนะฮะรากขาดคือตายเลยนะตายเลยเสร็จปุ๊บ อนุบาล1พอน้องเรียนตรงนี้สักระยะหนึ่งเป็นเวลาประมาณ7วันเรียนจนเหมือนมีรากงอกรากงอก มีใบขึ้นมา2แฉก3แฉกแล้วนะครับน้องก็จะไปอยู่ที่อนุบาล2ครับผมซึ่งตอนนี้ของโมมาร์กเนี่ยอนุบาล2ย้ายไปแล้วนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้จะอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นเองนี่คืออนุบาล2ของเราเดี๋ยวให้ดู ขนาดนะครับนี่คือโอ้โหอนุบาล2ครับรากยาวแล้วนะฮะที่บ้านเรียกว่ารากงอกนะครับผมคือรู้มากแล้วนะครับก็เลยยาวเลยเป็นพิเศษนะครับเพื่อหาเขาเรียกปุ๋ยของมันนั่นเองนะครับอ๋อตอนนี้คือน้องก็จะดูดปุ๋ยแรงนะฮะ เอาละครับ ไปกันต่อนะครับ7วันอีกเช่นเดียวกันนะครับ7 7 7เป็น21แล้วนะครับใกล้วันหวยออกแล้วจริงออกไปแล้วรอบหนึ่ง พอมาถึงโต๊ะปลูกผักอันนี้โตแล้วครับ พอน้องผ่านกระบวนการในการเรียนรู้แล้วน้องพร้อมจะปีกกล้าขาแข็งแล้วซึ่งน้องก็จะตัวใหญ่บ้มๆขนาดนี้โอ้โหไม่กล้ายกขึ้นมาครับใหญ่มาก คือตอนนี้น้องจะตัวเท่าใบมือผมนะครับปิดไม่มิดเลยนะฮะ ซึ่ง น้องจะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงเราดูได้จากรากดูนี่เปิดเผยความลับรากกูขาวเลย นะครับแต่ถ้ารากดีกว่านี้เขาจะเชื่อมติดกัน อันนี้เนี่ยน้องก็จะโตไปเรื่อยๆนะครับโตไปเรื่อยๆโตไปเรื่อยถ้าปล่อยนานมากจะขมมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังไว้ดีอีกอย่างหนึ่งขอแอบโฆษณานิดหนึ่ง Mua Mark จะขายหลายอย่างนะจ๊ะอย่าลืมสั่งนะจ๊ะอย่าลืมสั่งนะจ๊ะ Mua Mark จะขายหลายอย่าง
มีผักอะไรบ้าง
นี่มี green oak นะครับ red oak นะครับ green cos
อันไหนคือ green oak คะอันไหน green oak ของจริงของจริง
นี่คือ green oak ของเรานี่คือพร้อมสำหรับจำหน่ายแล้วนะครับ
มีอะไรบ้าง green oak แล้วก็
Green oak red oak ครับนี่จะเป็นใบออกแบบแดงๆนิดๆนะครับนี่แดงๆนิดๆพวกนี้เหมาะสำหรับมากสำหรับการทานแบบสลัดนะครับต่อมาเป็น green cos นะครับอยู่ไหนวะ มีทำมะเนี่ยโอ้โหตายแล้ว นี่ครับผมเอ้ยนี่ หาไม่เจอ
อันนั้นเรียก butterhead
เฮ้ย butterhead พูดผิดแม่นี่กูเป็นเกษตรกรยังไงวะกูยังดีผักไม่ออกเลย <laughs> อันนี้คือ
อันนี้ คืออันนี้เรียกว่า
butterhead redhead ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
สรุปกูไม่ได้ปลูกเอง
อันนี้คือ
ให้เมียปลูก นี่ครับผมนี่คือ red butterhead นี่
ใช่
จริงผมล้อเล่นนะผมล้อเล่นแกล้งมันงั้นเองอ่ะ <laughs> ยิงเรื่องจริงนะครับอ้าวถึงไหนแล้ววะเนี่ยอ๋อโอเคต่อมาเป็น green cos ครับผม
คอสไม่ได้ปลูก
ไม่ได้ลงไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมีขายแค่ green oak นะครับ red oak นะครับ butterhead แล้วก็ red butterhead นะครับก็
แล้วก็บัตเตเวีย
ผักตามฤดูกาลนะครับ
อันนี้เขาเรียกบัตเตเวีย
อันนี้คือบัตตะเวียนะครับ
อันนี้ green อันนี้ red
Green red นะครับบัตตะเวียจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้หรอกนะฮะนี่หน้าที่จ่ายตังค์นะครับค่าปุ๋ยมาส่งทุกเดือนอ้าวโอเคครับและนี่ก็คือตัวอย่างนะครับของไร่มัวซึ่งเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า ยังเปิดอีกเยอะมากครับยังทำไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวทำเรียงไปเรื่อยๆโอ้โห ใหญ่มากนะครับไม่อยู่ดูแลกันแป๊บเดียวเบลอเลย นะครับ ความภูมิใจเล็กๆของชาวสวน ใหญ่อย่างนี้กินยังไงดีครับผมใหญ่เท่าหน้าผมเลย ตอนนี้เป็นชาวสวนแล้วนะครับผมเพราะว่าชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ครับแต่เลือกที่จะอยู่ได้ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูน้องๆกันนะฮะที่แบบโตแล้วนะครับกำลังจะออกไปแบบเขาเรียกออกไปจากครัวเรือนนะฮะ <laughs> นะครับอ่ะตรงนี้นะครับผักเนี่ยโมมาพยายามจะดูแลให้ดีนะครับเพราะว่าสวยพร้อมสำหรับการจำหน่าย มีความลับเล็กๆจะมาเล่าให้ฟังครับเรียกว่าเป็นความลับไม่ได้นะเป็นความกังวลใจดีกว่าหลายๆคนที่อยากจะมาเป็นเกษตรกรยุคใหม่ smart farmer นะฮะอย่างมิสเตอร์มัวมาร์กเนี่ยก็จะคิดว่ากังวลว่าเอ๊ะผักปลูกมาแล้วจะขายใครเอ๊ะปลูกมาแล้วจะมีคนซื้อไหมผมบอกนะครับอันนี้คุณคิดไปเองครับเขาเรียกว่าหลอนช่วงแรกนะครับคือพอคุณผ่านการหลอนช่วงแรกเสร็จปุ๊บนะครับพอคุณลงไปโพสต์ขายแป๊บเดียวมีคนมาติดต่อซื้อและพอคุณเริ่มจะขายได้ตอนนี้ปัญหาใหม่ความหลอนรอบสองก็ตามมานั่นคือผักที่เราปลูกนะครับไม่พอขายครับผมคือแป๊บๆมีคนจองแป๊บๆมีคนซื้ออันนี้คือเรื่องจริงนะบอกเลยว่าเราหลอนคนละแบบหลอน2ช่วงในเวลาเดียวกันนะครับคือตอนต้นกับตอนปลายตอนนี้โมมาเนี่ยเห็นไหมครับเราเริ่มลงแบบตัวเล็กๆน้องๆอันนี้น้องๆเนี่ยที่เตรียมพร้อมจะย้ายรังแล้วนะครับอันนี้น่าจะประมาณอยู่ที่ ช่วงอนุบาล2นะครับ อนุบาล1ปลูกทีๆติดกันใบสวยขึ้นมา3แฉกอันนี้คือพร้อมจะย้ายแล้วย้ายไปอยู่ในโต๊ะที่ปลูกแล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะนี่เขาเรียกว่าสถานะดีมากนะยิ่งปลูกเอามันแตกใบหลายอย่างเนี่ยยิ่งดูสวยนะครับตอนนี้เดี๋ยวโมมาร์คจะพาคุณไปปลูกผักแล้วเพราะว่ามีเมื่อกี้มีผักตามฤดูกาลด้วยเดี๋ยวโมมาร์คจะเอาปุ๋ยเก่านะครับที่อยู่ตรงนี้ทั้ง2ถังนะครับไปปลูกให้ทุกคนดูไปครับ ถนนขรุขระนะครับเหมือนประเทศไทยนะฮะ คือมีปัญญาปลูกผักแต่ว่ามีปัญญาทำถนนนะครับ โครงการเราเยอะนะครับโอเคตอนนี้นะครับถึงจุดที่เราจะปลูกผักแล้วนะครับผมเรามาดูกัน สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับนี่ เราจะเตรียมตะกร้านะครับกองไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็เม็ดผักนะครับที่เราคิดว่าจะปลูกนะครับแล้วก็รวมไปถึงน้ำปุ๋ยเก่านะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการปลูกให้ดูนะครับนี่มีปุ๋ยนะครับมีกระชอนมีถังนะครับมีตะแกรงและสำคัญสุดเลยครับมี เมล็ดผักนะครับเอาละครับโอเคเริ่มเลย เราจะเทลงไปนะครับน้ำปุ๋ยเก่าเราไม่เททิ้งนะครับผมเรามาใช้งานต่อนะครับผม ทำงานอยู่ในกรุงมานานนะครับผม รู้สึกได้เลยว่าสบายเกินไปนะครับชีวิตต้องการความลำบาก <laughs> แต่เป็นความลำบากที่ไม่ต้องคิดอะไรนะ <laughs> ต้องคิดเหรอครับผมวันนี้วันจันทร์วันนี้วันอังคารไม่ครับผมมีแค่2วันเก็บผักกับปลูกผักครับผมอ๋อลืมไปมีวันด้วยเอาไปขายโอเคนะครับเอาละเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับง่ายเมล็ดพันธุ์ต้องเลือกอย่างดีนะครับเท่านั้นเลยไม่งั้นมันจะไม่ออก อ่านคู่มือเล็กน้อยนะครับผมหยอดเมล็ดที่ความลึก2เท่าของขนาดเมล็ดโอเค นี่ โอเคครับเรียบร้อย ขออ่านก่อน ความลึก2เท่าของขนาดเมล็ดโอเค เทเลยนะครับ มา ง่ายมากนี่คุณก็ทำได้ เรียบร้อยแล้วครับผม ทำง่ายผมบอกเลย คนมันคิดไปเรื่อยจริงๆแล้วทำได้ทุกอย่างแหละเนี่ยนี่ อีกอันนึงครับ เห็นไหมเขาเขียนว่าง่ายง่าย เลือกไว้อย่าเลือกยากเลือกยากอย่าไปเอา
ถ้าข้างซองเขียนว่าง่าย แล้วเรายังทำตายอยู่นะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดกันแล้วนะครับผม
คุณต้องเลือกของที่มันง่ายถ้าเขียนว่าง่ายก็แสดงว่ามันจะง่ายเข้าใจยัง โอเค มา เรียบร้อยครับ เทเลย นี่
อันนี้คือผักอะไรคะ
อันนี้คือผักบุ้งครับ เป็นผักที่ง่ายที่สุดครับในประเทศต่างประเทศเขาเรียกว่าผักเอเลี่ยนนะครับคือมันจะปลูกแล้วมันจะโตไปเรื่อยๆเลื้อยยาวนะครับ น้ำไม่เยอะพอครับเราใส่เพิ่มไปหน่อยนะครับโอเค ใครปลูกผิดเอ้ยไม่ใช่ใครรู้วิธีปลูกและโมมาร์คทำผิดแนะนำด้วยครับ ใครจะไปรู้บางคนมีสูตรต่างกันไปครับผม เรียบร้อย
น้ำเยอะไปเขาให้ใส่แค่พอท่วมเมล็ด แล้วมันจะเน่า
โอเค
ตักออก
action เมื่อกี้ทดสอบดูนะว่าคนรู้หรือเปล่าเอาออกกัน <laughs> คือเอาแค่พอท่วมนิดหน่อยครับ
ไปดูโซนนี้ดีกว่า
เดี๋ยวนะครับรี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 บเลยรีบเลยรีบเลย อันนี้น้ำอย่าเทพื้นนะครับเดี๋ยวมีเรื่องนะครับผม คือผักจะโต ไปต่อครับ
อันนี้คือผักอะไรคะฝั่งนี้คือโซนผักไทย
อันนี้ผักไทยนะครับผมเพราะว่าเรารอกินแต่ผักสลัดไม่ได้นะครับผมชีวิตจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับงั้นเราก็เลยทำผักหนึ่งเลย อะไรวะเนี่ย
ผักกาดขาว
นี่คือผักอะไรวะ อ๋อผักกาดขาวจีนใช่ปะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเนี่ย เหมือนกัน
เขาเรียกผักอะไรนะ
ผักกาดขาว ออกกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
<laughs> เด็กกรุงมาเป็นเกษตรวันแรก
สรุปของตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
แต่อันเนี้ยคือ ผักชัวร์อันเนี้ยคือผมรู้ผักบุ้ง <laughs> อันเนี้ยผักบุ้งชัวร์นะแต่ถึงจะภาพมันจะดูแบบงงๆกูก็มันใจไอ้นู่น ไอ้นู่น ก็คือไอ้นี่ นี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับโอ้โหตายห่า
แต่ปลูกเองไหมไม่ใช่
ช่อง กูจะมีความรู้ไหมเนี่ยสรุปคือจ้างคนปลูกนะครับผมจะปลูกเองเหนื่อย
อันนี้คือ
และนี่คือใบโหระพาครับผม
กะเพรา
ไอ้ผักกะเพรา มันคล้ายกันอ่ะมันคล้ายกันนะเนี่ยมันคล้ายกันใบหยักๆคล้ายกันเลยแต่อันนี้เป็น น้ำปุ๋ยอย่างดีนะเพราะเขาจะโตสวยนะครับอ่ะอันนี้คือตัวอย่างครับผม ใครโรยถั่วมาเนี่ย
เมล็ดดินเผามันแทนดิน
ไม่ได้เผาผมนึกว่าโก๊กแก นี่ครับ นี่เม็ดดินเผาครับผม ผมนึกว่าโก๊กแก่ลาแดกไหมเนี่ยเอาไม่ใช่นะครับผม ทำไมเขียวเนี่ย
แทนกาบมะพร้าว
อ๋อแทนกาบมะพร้าวโอ้ตายหาแล้วกูช่องกูต้องปิดแล้ว ไม่สามารถรีวิวให้ความรู้อะไรได้ให้แต่ความมัน และแล้วตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยไปนะครับ7 วันแล้วนะครับโมมากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ผักบุ้งต้นอ่อนโตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับเห็นไหมครับพอรู้วิธีปลูกมันก็จะปลูกง่ายอย่างนี้นั่นเองรากเพียบเลยโอเคครับผมและนี่คือตัวอย่างของไร่มั่วไม่ใช่สวนเรียกว่าไร่ เรียกว่าโรงเรือนของมัวม้านะครับผมซึ่งมัวม้ากำลังศึกษาแล้วก็ นำความรู้ที่พยายามศึกษาเอามาใช้งานนะครับและแน่นอนครับว่าในอนาคตเราจะปลูกให้เต็มเลยนะฮะและเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ครั้งหนึ่งว่าพอปลูกเต็มแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับผมว่าคลิปนี้ขอบคุณที่ให้กำลังใจแล้วก็รับชมนะครับผมผิดพลาดประการใดแนะนำกันได้ที่คอมเมนต์นะครับขอบคุณครับ